สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ริต้าสตาร์คนเล็กผู้เชี่ยวชาญศาสตร์อ่านดวงดาวร่วมสมัยและอาจารย์พิมพ์พรสวรรค์
ค่ะ
เรากลับมาพบกันเหมือนเดิมในรายการนั่งคุยจักรราศีที่สถานีโหราศาสตร์ค่ะ
ค่ะ
วันนี้จะเป็นการทำนายโชคชะตาราศีสำหรับผู้ที่เกิดในลัคนาราศี
ธนู
หรือว่าผู้ที่เกิดระหว่างที่ สิบหก ธันวาคมจนถึง สิบสี่มกราคมค่ะ
อือฮึ
จะเกิดอะไรขึ้นกับคุณธนูบ้างในเดือนแรกของปีเดือนมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด
อือหือ
เรามาดูกันค่ะ
มาเลยค่ะธนู วันนี้เนี่ยนะมีคำถามมาเยอะมาก แต่เลือกมาแค่หนึ่งอย่าง
อืม อ่า
อ่า เลือกมาเป็นออเดิร์ฟให้เลยว่าในลักษณะของการถามมาเนี่ยนะ
ค่ะ
มันมีจุดสำคัญตอนที่ดาวราหูย้ายตอนที่ดาวราหูย้ายเนี่ยดาวราหูเป็นสี่แก่ลัคนา
ค่ะ อืม
หลายๆคนตกใจหมดเลยอาจารย์ เนี่ยดาวราหูเป็นสี่แก่ลัคนาเนี่ย บางคนก็พูดว่าดวงแตกนะ บางคนพูดว่าเนี่ยจะแตกจะเสียหายนะ
อืม
จะเสียครอบครัวจะเสียบ้านจะนู่นจะนี่จะนั่น รู้สึกมันลบไปหมดเลยอาจารย์อะไรอย่างเงี้ย คุณมีอะไรให้เสียไหมตอนนี้ต้องถามก่อนเออ
อืม
ต้องรู้สึกก่อนว่าอะไรคือสิ่งสำคัญที่เราไปไปอิงไปเชื่ออ่า
อืม
ไปอะไรตรงนั้น เราต้องมีสติก่อนตอนแรกธนูคุณเป็นดาวพฤหัสบดีนะพฤหัสบดีเนี่ยไม่ใช่คนหูเบา
ค่ะ ค่ะ
อ่ะ พฤหัสบดีเป็นดาวประธานสุภเคราะห์ อ่ะ เป็นดาวที่ยิ่งใหญ่มากเลย เพราะฉะนั้นดาวแห่งความยิ่งใหญ่เนี่ย เขาจะไม่ฟังความใครง่ายๆอ่ะ
ค่ะ
เขาจะต้องวิเคราะห์ก่อนว่าสิ่งที่
ศึกษาก่อนเรียนรู้ก่อนว่าใช่หรือไม่ใช่
อ่า ถูกต้อง ทีนี้เรามาดูกันเลยดาวราหูเนี่ยนะ เขาเป็นดาวเจ้าเรือนสัตว์ช้า อ่ะเจ้าเรือนสัตว์ช้าไปดูในเรือนพันธุ
ค่ะ
แล้วที่สำคัญเนี่ยนะ ดาวราหูเนี่ยเขามีพฤหัสนี่ไง พฤหัสเป็นเจ้าบ้านอยู่
ค่ะ
แน่นอนค่ะ การที่เราไปอยู่บ้านอื่นเนี่ยเราต้องมีความอึดอัดแน่นอนอย่างแรกเลยราหูต้องรู้สึกอึดอัดเมื่อไปอยู่ในบ้านของพฤหัส
อืม อืม ค่ะ อืม
ทีนี้พฤหัสทำยังไง พฤหัสก็ต้องรู้สึกอึดอัดที่มีคนมาอยู่ในบ้านของตัวเอง
ค่ะ
ก็รู้สึกว่าไม่ได้สบาย พฤหัสมาถึงตัวคุณนะ เพราะฉะนั้นในลักษณะเนี้ยความไม่ได้สบาย
อืม
ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ย มันไม่ได้ทำให้เรารู้สึกว่าเราจะต้องแตกหรือเสียหายไปไหน เราแค่รู้สึกถึงว่าเฮ้ย
ระวังตัวนิดนึงอาจจะแบบปล่อยสบายๆใส่เสื้อผ้าแบบ
เอ อ อืม
หลุดลุ่ยหน่อยก็อาจดูให้มันเรียบร้อย
อ่ะ บางอย่างเนี่ยนะ พฤหัสเนี่ยนะ อยู่ในบ้านของตัวเอง เราอยากทำบ้านใหม่อ่า
ค่ะ
เราอยากทำบ้านใหม่ เราอยากสร้างบ้านจังเลย
อืม
เราอยากซื้อรถจังเลย เราอยากนู่นนี่นั่นจังเลย
ค่ะ
แต่ราหูก็เหมือนขัดนิดนึงว่า ถ้าคุณทำบ้านนะ คุณต้องใช้เงินเยอะนะ คุณต้องนู่นต้องนี่ต้องนั่นนะ มันก็เลยมีอะไรที่ขัดแย้งกันขึ้นมาแค่นั้นเอง
อืม
เพราะฉะนั้นความยุ่งยากตรงนี้คุณต้องแก้ไขด้วยการคุณบางคนอาจจะเสียเงินไปกับเรื่องการรีโนเวทบ้านนี่ก็จบแล้ว
ค่ะ
ทำให้คุณรู้สึกว่าคุณได้เสียไปแล้ว จากนี้ไปคุณก็จะไม่เสียอะไรอีกอ่ะ
ค่ะ
หรือบางคนอาจจะเออรถมันเสียมานานมากเลยนะ ซ่อมก็ไม่คุ้มแล้ว รถไฟฟ้าใหม่กำลังมา หรืออะไรต่างๆนานาเทียบราคาสิ แล้วจัดการสินี่คือการเสียเงินไป
ค่ะ
เสียเงินไปเพื่อที่คุณจะต้องไม่สูญเสียอะไรอีกอันนี้เป็นการแก้ไขเล็กน้อยแต่คุณไม่ต้องห่วงว่าจะมีการแตกเติกอะไรเกิดขึ้นกับครอบครัว
อืม
เพราะวันนี้ในเรื่องคู่ของคุณเนี่ยนะให้คุณรู้ไว้เลยว่าทุกอย่างคือความ perfect แล้วอ่า perfect เพราะอะไรเพราะวันนี้คุณได้บทเรียนชีวิตมาบทหนึ่งแล้วว่าเอ้ยตอนที่ดาวราหูเล็งลัคนาคุณนะคุณมีปัญหานะกับครอบครัวนะวันนี้คุณเคลียร์กันลงตัวแล้วนะคุณอยู่กันได้แล้วนะคุณไม่มีอะไรแล้วนะเพราะนั้นวันนี้คือความลงตัวทุกอย่าง
ค่ะ อืม
บางคนโสดเนี่ยนะก็รู้สึกว่ามีคนเข้ามาเยอะจังฉันรู้สึกว่าเอ๊ะคนที่เข้ามาก็ยังมีความขุ่นมัวอยู่นะเขามีครอบครัวหรือเปล่าหรืออะไรหรือเปล่ามันมีแค่ตรงนี้เองคือความรักอาจจะยังไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วเราก็ไม่ค่อยมีเวลาให้กันเพราะว่าอะไรดาวความรักกับดาวคู่ดวงเดียวกันเลย
อือฮึ อืม
ยุ่งเรื่องงานอย่างเดียวเลยแล้วที่สำคัญที่สุดเนี่ยนะตอนนี้ธนูคุณควรรักตัวเองมากๆเพราะอะไรสุขภาพค่ะสุขภาพนะดาวมฤตยูที่อยู่ในเรือนอริเนี่ยนะทำให้ตัวคุณอาจจะมีโรคภัยแปลกๆเข้ามาแปลกๆที่ว่าเนี่ยมันเคยหายไปแล้วแล้วมันกลับมาอีกมันกลับมาครั้งเนี้ยมันกลับมาทวงถามว่าคุณลืมฉันไปได้ยังไงเนี่ยเออแล้วมันก็ทำ
ค่ะ อืม คุณดูแลตัวเองดีหรือยัง
เออคุณลืมฉันไปได้ยังไงเนี่ยคุณรู้ไหมว่าฉันยังอยู่กับคุณตลอดเวลาวันนี้กลับมาทวงแล้วว่าคุณต้องรักษาคุณต้องดูแลคุณต้องแก้ปัญหาให้มันตรงจุดเรื่องนี้คุณต้องโฟกัสส่วนเรื่องจะนู่นจะนี่จะนั่นไม่ต้องโฟกัสทุกอย่างจบหมดแล้วเราแถลงเราตอบให้ชัดเจนแล้วนะไม่มีปัญหาแน่นอนนะอ่ามาเริ่มกันเลยค่ะวันที่เก้ามกราค่ะดาวพุธนี่เลยเดินเข้ามาทับตัวคุณเลยแหมฉลับไปนิดนึงอ่าดาวพุธเนี่ยนะเขาเป็นดาวอะไรดาวการงานกับดาวคู่ทับตัวคือภาระหนักไปที่เรื่องงานเลยนะเพราะว่ามาทับร่วมกับดาวอาทิตย์มีคู่สัญญาหรือมีงานเข้ามาแล้วเนี่ยดาวอังคารเนี่ยนะเจ้าเรือนวินาศมาอยู่ร่วมด้วยแสดงว่างานเนี่ยต้องเป็นงานทางไกลหรือเป็นงานที่คุณรู้สึกว่าคุณต้องลงแรงเองต้องจัดการเองสังเกตนะธนูปีนี้คุณเหนื่อยมากเหนื่อยกับงานนี่แหละเพราะฉะนั้นเรื่องอื่นอย่าเพิ่งไปโฟกัสนะมาเริ่มมาต่อเลยค่ะ
ค่ะ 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 อืม ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ อา แค่งานก็ไม่ไหวแล้วใช่ไหม?
ไม่ไหวแล้วค่ะคุณบอกเลยว่าเรื่องอื่นเนี่ยพักไว้ก่อนนะสิบห้ามกราค่ะดาวอาทิตย์คุณเดินเข้ามาอยู่ในเรือนการเงินโอ้โหอาทิตย์เนี่ยนะเขาเป็นดาวอะไรสุภะกระดุมพระแน่นอนค่ะมีความสุขกับเงินทองแน่นอนยิ้มหน้าบานได้เลยว่าเงินจะต้องเข้าแน่นอน
<chuckles> ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ
หลังวันที่สิบห้ามกราคุณจะรู้สึกว่าการเงินของคุณเดินดีขึ้นช่วงก่อนอาจจะเดินดีนะแต่ต้องจ่ายเยอะนู่นนี่นั่นตอนเนี้ยเดินดีแล้วแล้วปีนี้เป็นปีที่ธนูหลายๆคนน่ะคุณเริ่มเซฟได้แล้วอ่าค่าใช้จ่ายเริ่มแบบหุ้ย
ค่ะ อืม อา เริ่มรู้จักเก็บแล้วนะ
โอ้โหรูดซิปได้แล้วหูรูดและแบบว่าไม่ให้ออกแล้วฉันจะงกแล้วฉันจะนู่นจะนี่จะนั่นปีที่แล้วนะโอ้โหเบี้ยใบรายทางเต็มไปหมดเลย
<chuckles> ค่ะ
เอฟ เอฟ อะไรกล่องเต็มบ้านไปหมดเลยตอนนี้คุณรู้สึกเริ่มประหยัดไม่ใช่ไม่มีเงินแต่อยากเก็บเงินฉันอยากรวยมากกว่านี้อ๋อนะมาต่อเลยค่ะยี่สิบมกราดาวศุกร์คุณเดินเข้ามาทับตัวอีกดวงเป็นมหาจักรศุกร์ดวงนี้เนี่ยนะถึงแม้ว่าจะมาจากเรือนอริ
อืม อืม ค่ะ ค่ะ
แต่มาจากเรือนลาภะ
ค่ะ
ลาภะกระดุมพระนี่เลยค่ะคุณโชคลาภ มาทับตัวแล้วศุกร์เนี่ยนะมาทับเนี่ยทำให้ตัวคุณมีอะไรรู้ไหม
มีความสุข
มีความสุขอย่างแรกเลยหนึ่งมีความสุขมีความสมบูรณ์มีความสำเร็จสิ่งใดที่คาดหวังคุณสมหวังสิ่งใดที่คุณรู้สึกว่าคุณค้างคาใจคุณจะได้ขจัดอะไรออกไปอ่าเพราะว่ามาจากเรือนอริ
<chuckles> ค่ะ อือฮึ
สิ่งใดที่คุณรู้สึกว่าคุณอยากได้เหลือเกินคุณอยากมีเหลือเกินคุณจะได้บางคนฝันอยากได้บ้านได้รถ
ค่ะ
ได้สิ่งที่มันรู้สึกเป็นของใหญ่คุณก็จะเริ่มรู้สึกว่าเฮ้ยมันจะได้แล้วนะหรือบางคนฝันอยากจะทำบ้านใหม่อยากจะอานู่นนี่นั่นคุณก็ได้ใครอยากจะเปลี่ยนอาชีพเปลี่ยนงานก็ได้หรือบางคนน่ะเรียกได้ว่ามีลักษณะของการเข้าหาผู้ใหญ่เกิดขึ้นอ่ะ
อืม อะฮะ
คุณเองเข้าหาผู้ใหญ่หลังวันที่ยี่สิบมกรานิดนึงอาจจะไปอวยหน่อยนึงเดือนหน้าตรุษจีนแล้วอะไรต่างๆนะคุณก็จะรับการตอบรับที่ดีอืม
ให้จำหน้าได้ไม่ให้ลืม
เออแล้วดาวศุกร์เป็นดาวการเงินด้วยเพราะฉะนั้นดาวเงินสดด้วยคุณจะได้รู้เลยว่าตอนนี้ขายของดีมากนะมาต่อเลยค่ะสุดท้ายเลยยี่สิบเก้ามกราดาวพุธคุณ
<laughs> ค่ะ ค่ะ
เดินเข้ามาอยู่ในเรือนการเงินเห็นไหมคือเดือนนี้เนี่ยนะพิมบอกเลยว่าเดินมาเนี่ยแค่ไม่กี่ดวงสัมพันธ์กับเรื่องเงินงานเงินงานแค่นั้นเองแล้วดาวพุธที่ไปอยู่ในเรือนการเงินเนี่ยนะเขาไปอยู่รวมกับดาวอาทิตย์หนึ่งสี่เนี่ยนะมีโอกาสได้เงินก้อนอ๋อ
อา
มีโอกาสได้เงินก้อนหยิบจับงานใหญ่มูลค่าเยอะหยิบจับอะไรที่เรียกได้ว่าเป็นการเงินการทองปลายเดือนมกราเนี่ยคุณอาจจะได้มีการเลื่อนเลื่อนในลักษณะเลื่อนการเงินที่ดีขึ้นขยับขยาย
ยกระดับ ยกระดับ
อ๋อได้โบนัสได้อะไรพิเศษคือเงินดีแน่นอนเรื่องคู่ล่ะเนี่ยดาวคู่กับดาวดวงนี้เลยค่ะดาวพุธเพราะฉะนั้นเนี่ยศุกร์ที่ทับลัคนาอยู่เนี่ยนะบ่งบอกว่าตัวเรามีเสน่ห์ใครที่จะเข้ามาตอนนี้ต้องเป็นคนที่คุณคิดว่าเฮ้ยเขาจะทำให้ชีวิตเราดีขึ้นถ้าเขาไม่ได้มาทำให้ชีวิตเราดีขึ้นเราพักไว้ก่อนเรายังไม่มี
ค่ะ ค่ะ คือถ้าเข้ามาแล้วถ้าเกิดว่าอย่างน้อยก็คือขอให้ดีเท่ากัน
เออ
หรือไม่ถ้าดีมากๆเลยคือดีมากกว่า แต่อย่าให้น้อยกว่า
เออ มาช่วยกัน
อ่า
มาส่งเสริมกันอย่ามาฉุดรั้งกันอย่าทำให้คู่มีปัญหาเพราะว่าถ้าคู่มีปัญหาเนี่ยมันจะทำให้เรื่องอื่นพลอยรวนไปด้วยเพราะฉะนั้นเรื่องคู่นะคุณอย่าสร้างปัญหาเลยจงรู้ไว้เลยว่าดาวพฤหัสบดีเป็นดาวที่เข้มแข็งสามารถที่จะอยู่กับใครก็ได้หรืออยู่คนเดียวก็ได้เพราะฉะนั้นเนี่ยตัวเราเองดูแลตัวเราเองได้อยู่แล้วเนาะสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้วให้รู้เลยว่าอย่าสร้างปัญหานะแล้วดาวพฤหัสเป็นดาวศีลธรรมอย่าผิดศีลธรรมเมื่อไรที่ผิดศีลธรรมคุณจะได้รับการลงโทษด้วยแล้วพิมพ์ฝากไว้นิดนึงประโยคสุดท้ายเลยว่าพฤหัสบดีปีนี้เดินเข้าอริก็จริงแต่การเดินเข้าอรินั้นหมายความว่าคุณจะต้องออกแรงมากหน่อยไม่ได้หมายความว่าคุณจะไปมีอริหรือมีศัตรูที่ไหนเลยอย่าได้คิดกังวลไปเลยนะคะมาถึงช่วงนี้เลยช่วงที่ทุกคนก็ถามถึงมานานมากเลยนะแล้วเดือนนี้เป็นเดือนแรกของปีด้วยเพราะฉะนั้นริต้า
ค่ะ ค่ะ อือฮึ ค่ะ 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 อา ใช่
Exclusive ต้องมีอะไรพิเศษ
เดือนมกราคมเนี่ยริต้าได้พูดไว้แล้วว่าเป็นเดือนที่สำคัญมาก
อืม
มันจะมีสิ่งที่เปลี่ยนแปลงดีๆเยอะมาก
อ่ะ
ให้คุณลองสังเกตดูค่ะ ช่วงตั้งแต่ประมาณวันที่ ยี่สิบสอง ธันวาคมเป็นต้นมา เป็นช่วงที่คุณเหมือนกับว่าคุณอยากจะตั้งเป้า
อืม
ตั้งเป้าสิ่งที่จะเกิดขึ้นในอนาคต ช่วงระยะเวลาตั้งแต่ ยี่สิบสอง ธันวาจนถึงปลายปีจะเป็นช่วงที่เหมือนกับว่าเราคิดเราจะวางแผน แล้วมันจะเริ่มเดินหน้าคือ หลังมกราคม
เออ
ถ้าเกิดว่าคุณย้อนดีๆลิต้าเคยพูดว่าอ่าช่วงวันที่แปดธันวา
อืม
สิบแปดธันวา
อา
สิบเก้ามกรา
โอ้โฮ
จะเป็นเรื่องเดียวกัน แล้วองศาเดียวกันหมดเลยคือองศาที่อ่าพูดง่ายๆว่าคนที่องศาต้นๆของช่วงระยะเวลาองศาที่สี่
อ้อ อา
ห้า หก จะได้รับผล
จะได้รับอืม
ที่ดีมากๆ อย่างคือได้ได้เลยอ่ะไม่ต้องรอ
อืม
อ่าบวกลบแบบนี้นะคะ เอาตรงกลางเนี่ยคือประมาณองศาที่ห้า
อืม
สี่ ห้า หก เจ็ด อะไรอย่างเงี้ย ก็คือช่วงองศาเฉลี่ยประมาณนี้
อา
แล้วดิต้าจะบอกแบบนี้นิดนึงค่ะว่า ช่วงนี้เนี่ยให้คุณลองสังเกตดูว่าเรื่องเดียวกันนะเรื่องเดียวกันนี้เลยนะคะ
อืม
เมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด ธันวาคมที่ผ่านมาช่วงประมาณ ศูนย์เจ็ดจุดสามสอง
โอ้โฮ ยังไม่ตื่น <laughs> อืม
อ่าเป็นช่วงเวลาพีคที่ว่ามีฟูลมูนค่ะ
อืม
มีฟูลมูนที่ราศีกรกฎหรือว่าแคนเซอร์ที่องศาที่สี่อ่านาริต้าจะบอกแบบนี้ว่าเกิดอะไรขึ้น สิ่งที่คุณเคยเริ่มไว้ สิ่งที่คุณเคยคิดไว้ สิ่งที่คุณเคยทำไว้ ตั้งแต่ สิบเจ็ด กรกฎาคม
อื้อฮือ
บวกลบแค่ หนึ่งสอง วันแค่นั้นพอ มันส่งผลมาเหมือนกับว่าใช้คำว่าเรียบร้อย
อืม
พบทางออก เจอทางไป
อืม อา
เขาเรียกว่ามาจนถึงสุดทาง
อืม
อ่าลองย้อนไปดูว่ามันเป็นเรื่องอะไร สิบเจ็ดกรกฎาคมปีนี้เลยค่ะ
อืม ปี หกหก
อ่าปีหกหกเลยเอาไม่ไม่ใช่หกเจ็ดนะปีหกหก
อา ปีหกหก อา
กรกฎาคมปีหกหกเกิดอะไรขึ้น สิ่งนั้นคือสำเร็จ สิ่งนั้นคือเจอทางออก สิ่งนั้นคือเจอคำตอบของปัญหา
อืม
สิ่งนั้นคือได้รับการแก้ไข
อืม
แล้วก็ช่วงเวลาสองสัปดาห์ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเจ็ด ธันวาคมนะคะ บวกไปอีกสองสัปดาห์ จะมีนิวมูน
อืม
ที่ราศีมังกร ราศีมังกรจะอยู่ตรงข้ามกับกรกฎ
อ๋อ อ้อ
แปลว่ามันจะมีการเริ่มต้นใหม่ที่องศาราศีมังกรตรงนี้แล้วคุณรู้ไหมว่าองศาอะไร องศาเดียวกับสิ่งที่เกิดขึ้นเมื่อวันที่แปดธันวา
อ้อ
สิบแปดธันวาและสิบเก้ามกรา
อืม
ริต้าถึงบอกว่าให้ตั้งใจมากๆริต้าถึงบอกว่าให้มั่นใจมากๆ ถ้าเกิดจะอธิษฐานก็ตั้งจิตดีๆ อธิษฐานดีๆ หรือว่าทำก็คือตั้งใจทำ เพราะว่าสิ่งนี้มันจะเป็นความมั่นคงของปีหน้าค่ะ
อืม
ของปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เนี่ยแหละ ของปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด แล้วก็ยาวไปจนถึงปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เพราะว่าองศานี้องศาที่สี่เนี่ยริต้าจะบอกเลยว่าอันนี้ลงลึกให้อีก องศาที่เกิด New Moon และองศาที่เกิด Full Moon เนี่ย องศาที่สี่เขาเรียกว่าเป็นองศาของ Foundation
อืม
เป็นองศาของความมั่นคงในชีวิต
อืม
แล้วมาอยู่ในเรือนของดาวเสาร์ ดาวเสาร์แปลว่าสิ่งที่เป็นความมั่นคงในชีวิตที่คุณตั้งเป้าตอนนี้ ที่คุณทำตอนนี้ เรื่องเก่าที่คุณเอามาเริ่มใหม่ตอนนี้ มันจะเป็นความมั่นคงในชีวิต แล้วมันไม่ใช่แค่นั้น ตรงที่ว่าดาวพุธกับดาวพฤหัสที่เขาทำมุมกันทุกคนให้คิดภาพตามเลยตา ดาวพุธกับดาวพฤหัสทำมุมกันในมุมที่ดีที่สุด แล้วอีกฝั่งหนึ่งของดาวพุธ มีดาวเสาร์
อืม
ทำมุมดีด้วย เพราะฉะนั้นสิ่งที่คุณปรารถนาสิ่งที่คุณพูดง่ายๆว่าเป็นของขวัญของคุณตอนนี้เนี่ยจะเป็นของขวัญเป็นสิ่งที่คุณตั้งใจสิ่งที่คุณศรัทธาดาวพฤหัสแปลว่าความศรัทธา ดาวพุธแปลว่าความปรารถนาแปลว่าการส่งความศรัทธาแปลว่าการเจรจาการมั่นใจการทำอะไรลงไปในเรื่องนี้เนี่ยจะทำให้สิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยมันกลายเป็นจริงได้
อืม อืม
ดาวเสาร์ตอนนี้ไปอยู่ในเรือนที่แปลว่าฝันเป็นจริง มันเกิดมุมแบบนี้ค่ะเป็นมุมสามเหลี่ยม
อืม
เป็นสามเหลี่ยมที่ทำมุมที่ดีต่อกันมากๆเดือนนี้อ่ะเดี๋ยวบอกเพิ่มให้อีกนิดนึงสิ่งที่คุณทำเนี่ยนะคะสิ่งที่เป็นเรื่องที่ริต้าบอกช่วงตั้งแต่วันที่สิบแปดเอ้ยวันที่แปดวันที่สิบแปดแล้วก็จะเกิดสิบเก้าเนี่ยก่อนที่จะถึงวันนั้นเนี่ยวันที่สิบสองมกราคมคุณจะมีการทำสิ่งนั้น
อืม
คุณจะมีการ action สิ่งนั้นอ่ะริต้ายกภาพยกตัวอย่างให้ง่ายๆเช่นสมมุติว่าเราจะขายบ้าน
อืม
อ่ามีการเขามาดูไว้แล้วเขามา
อืมเขามาดูตั้งแต่ธันวา
เริ่มมาคุยไว้แล้วตั้งแต่เดือนธันวาอ่า
อ่า
แล้วก็แบบเออสนใจมากเลยนะโน่นนี่นั่นปรากฏว่าพอช่วงประมาณวันที่สิบสอง
อืม
มีการว่าเอ้ย ตกลงฉันอยากได้ฉันจะเอาแล้วนะ
อ่ะ คุยเรื่องเงินกัน
อ่า อ่าเริ่มเขาแบบเริ่มแบบว่าเริ่มแบบเราเริ่มมั่นใจแล้วแล้วเรารู้แล้วว่าจะต้องทำอะไรงั้นคุณช่วยตกแต่งตรงนี้ให้หน่อย
อ่า อืม อ่า
รีโนเวทตรงนี้ให้หน่อยทาสีตรงนี้เพิ่มให้หน่อยโน่นนี่นั่น
ความสำเร็จเนี่ยเข้ามาอีกขั้นหนึ่งแล้วอืม
อ่าแต่ต้องมา action นิดนึง
อืม
แล้วพอวันที่สิบเก้าคืออะไรทำสัญญา
อ่า
อย่างนี้เป็นต้นคือมันเป็นเรื่องเก่าที่มันส่งต่อยอดมาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆให้เราแบบว่าได้รับความสำเร็จ
อืม อ๋อ
แล้วพออีกวันหนึ่งมีดาวใหญ่อีกแล้วเดี๋ยวคราวหน้าจะมาบอก
อืม
วันที่ยี่สิบมกราช่วงมกรามันจะเป็นช่วงๆแบบนี้นะคะมันจะมีตั้งแต่ต้นเดือน
อืม
ก่อนจะถึงกลางเดือนหลังกลางเดือนไปแล้วนิดนึงแล้วก็ปลายเดือนอีกคือมันเป็นภาพใหญ่ๆหมดเลยของคนแต่ละราศีจะมีการเปลี่ยนแปลงทั้งหมดริต้าเพิ่มให้แบบนี้ว่าคนที่สั่งเข็มทิศชะตาไปแล้วดวงชะตาไปแล้ว
อ่านี่แหละค่ะ
แล้วริต้าทำปฏิทิน Lucky Calendar ให้แล้ว
อืม
แล้วถ้าเกิดว่าลัคนาราศีของคุณอ่ะคุณไปเช็คนะถ้าเป็นลัคนาที่เป็นธาตุดินเอาธาตุดินก่อนถ้าเป็นพฤษภ
อืม
เป็นมังกรเป็นกัน
อืม
คุณจะได้รับเรื่องดีๆนี้ก่อนเลยค่ะ
โอ้โห
ได้ก่อนเพื่อนเลยคือสิ่งที่ริต้าพูดเนี่ยไอ้ที่แปด
อืม
สิบแปด สิบเก้าเนี่ยใครจะได้ก่อนคนเหล่านี้ที่ริต้าพูดเนี่ย
อ่ะ
ได้ก่อน
อืม
แล้วถ้าเกิดคนที่ยังไม่ได้สั่งแล้วแล้วแบบว่าเออแล้วฉันจะรู้ได้ไหมว่าว่าจะเป็นลัคนาราศีอะไรก็สั่ง
อืม
แต่แต่เดี๋ยวแถมเพิ่มให้อีกนิดนึงคือว่า
อ่า ค่ะ
คนที่เกิดวันที่นะคะ ช่วงระยะเวลาประมาณสัปดาห์ที่สามของเดือน
อืม
ของเดือนอันนี้อันนี้ไม่ไม่ได้ไม่ต้องระบุ
วันนะอืม
ลัคนาราศีใบในแบบไหนเลยถ้าเกิดคนเกิดเดือนพฤษภาคมเดือนมกราคม
อืม
เกิดเดือนกันยายน
อืม
ช่วงระยะเวลาตั้งแต่ประมาณวันที่ยี่สิบกว่าๆจนถึงสิ้นเดือนเตรียมได้รับข่าวดีเป็นของขวัญกล่องใหญ่สำหรับปีใหม่เลย
โอ้โฮ
แต่ละคนจะมีของขวัญต่างๆกันแล้วแต่ว่าช่วงเวลาไหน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 แล้วก็บางลัคนาชีวิตจะมีการเปลี่ยนแปลงอย่างสุดขีด
อืม อันเนี้ย
อ่า
อันเนี้ยพิมพ์บอกเลยว่าเหมือน เหมือนในลักษณะของการเปลี่ยนแปลงชีวิตเนี่ย เหมือนใจเราอะอยากเปลี่ยนอยู่แล้ว
ใช่แล้ว
แล้วพอดวงดาวได้เนี่ย บวกกันเนี่ยคุณได้เลยอะ
คุณสังเกตไหมว่าบางบางทีเราอยากจะเปลี่ยนอะไรมาตั้งนานแล้วแต่มันทำไม่ได้สักที
อืม คิดไม่ออกไง
แล้วปรากฏว่าดาวเขามาหนุน
อ่า
พอดาวมาหนุนมาสนับสนุนปุ๊บแล้วสิ่งที่คุณอยากทำตั้งนานแล้วสิ่งที่คุณอยากเปลี่ยนสิ่งที่คุณอยากออกมาตั้งนานแล้วอยู่ๆออกได้เฉยเลย
ไม่กล้าด้วยไงช่วงเวลานั้นน่ะอืม
ใช่ ตอนนี้ก็คือจะเป็นช่วงเวลาที่ทุกคนแต่ละคนจะมีการเปลี่ยนแปลงชีวิตอย่างเห็นได้ชัดค่ะ
ค่ะ
ที่ลิต้าพูดออกมาทั้งหมดทั้งสิ้นก็คือให้ทุกคนเห็นว่าไทม์ไลน์ของดวงดาวไทม์ไลน์ของดวงเราเนี่ยคือมันสัมพันธ์กันหมดเลย
ถูกค่ะ
แล้วคนก็ถามกันมาเยอะว่ายี่สิบห้าธันวาคม
จะปิดแล้วเหรอ
หมดเขตไปแล้วหมดเขตไปแล้วแล้วอยากจะสั่งเพิ่มได้ไหมเพราะบางทีเพิ่งมาเห็นคลิป
อ่า อ่ะ ค่ะ
แล้วก็อยากจะเหมือนเป็นของขวัญปีใหม่
อืม
รออีกสักนิดหนึ่งได้ไหมสักปีใหม่ได้ไหมอ่าโอเคอาจารย์พิมพ์ก็ตอบว่า
อ่า โอเคค่ะอืม
ได้ค่ะเพราะฉะนั้นก็คือเข็มทิศดวงชะตาจะประกอบด้วยการดูดวงกับอาจารย์พิมพ์
ค่ะ
ประกอบด้วยการที่ว่าในแต่ละเดือนจะมีดาวอะไรเข้ามาในเรือนราศีของคุณบ้างแล้วเดี๋ยวอาจารย์พิมพ์จะทำเป็นเล่มแบบนี้ให้
นี่เลย ถูก แล้วก็ดูดวงกันด้วย เพราะคนสวยใจดีอยู่แล้ว นี่
แล้วส่วนสำหรับของในฝั่งของลิต้า
อืม
ลิต้าจะทำปฏิทินให้ว่าแต่ละเดือนแต่ละวันมันจะมีวันดีอะไรยังไงบ้างหรือว่าวันที่เราควรค่าไม่ควรทำสิ่งมงคลเป็นเมื่อไหร่บ้าง
อืม จ้า
นะคะแล้วก็สิ่งที่พูดมาทั้งหมดนี้ราคา หนึ่งพันหกร้อยแปดสิบ บาท
ถูกต้อง
นะคะตกเดือนละร้อยกว่าบาทแค่นั้นเอง
ใช่ สนใจก็ติดต่อเนาะอืมค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ